น้ำตาหล่นบนขอบเตียง พี่เอียงไปแล้วไม่รักเหมือนเดิม
แต่วันนี้ปีใหม่จะปีใหม่แล้วเนาะวันที่ 16 ธันวาคมก็เท่ากับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ถ้าดวงวิญญาณแม่ตรงนี้ขอรับรู้ตรงว่าเด็กคนนี้มาหยิบโชคลาภให้เพื่อนนะ ขอได้แต่สิ่งดีๆมั่งมีสีสุขร่ำรวยร่ำรวย
สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมพบกับผมบ่าวศักดิ์คักเอาโล Channel นะครับผมท่านผู้ชมครับวันนี้มากับน้องนาเดีย
สวัสดีจ้า น้องนาเดียจ้า
ครับผมน้องนาเดียลูกสาวหลานนะครับผมวันนี้ครับวันนี้เราจะมาขอโชคขอลาภขอต่องวดนะครับผมประจำวันที่ 16 ธันวาคม 2566 นะครับผมท่านผู้ชมหลังจากงวดที่แล้วนะครับงวดประจำวันที่ 1 ธันวาคมน้องนาเดียได้มาขอโชคขอลาภที่ศาลแม่ฮันนี่นะครับจับปิงปองได้ 161 นะครับผมแล้วก็ 55 นะครับ ท่านผู้ติดตามช่องบาสักคาอร่อยบางคนประกาศสื่อเป็น6กับ9เป็นเลขตัวเดียวกันนะครับท่านผู้ชมครับก็มีโชคมีลาภกันไปนะครับวันนี้เราจะมาขอกับแม่ฮันนี่ศรีอีสานอีกเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะครับวันนี้จะให้น้องนาเดียร้องเพลงนะครับผมให้แม่ฮันนี่ฟังวันนี้น้องนาเดียจะร้องเพลงยังลูก
น้ำตาหล่นบนที่นอนจ้า
น้ำตาหล่นบนที่นอนนะครับผมเป็นเพลงของคุณแม่ฮันนี่ศรีอีสานเองนะครับผมท่านผู้ชมครับในด้านหลังของผมเป็นศาลของแม่นะครับเนาะเดี๋ยววันนี้บอสาวจะพาท่านผู้ชมนะครับผมเข้าไปทำพิธีขอโชคขอลาภไปหาแม่น้อมด้วยนะครับฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวศักดิ์คักเอาโลดด้วยกันแล้วกันนะครับใครที่เข้ามาชมแล้วขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆมีโชคมีลาภ16 ธันวาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับผมเฮงๆปังๆนับกันครับผมท่านผู้ชมครับไปด้วยกันเลยครับ นะครับผม แม่น้อมครับสวัสดีครับแม่น้อมครับผมสวัสดีครับสวัสดี อีหลาน้อยผ้ารวยนะครับผม ช่อง นะครับ วันนี้จะพา
ไปเข้าไปค่ะลูกไป
น้องนาเดียมาขอโชคขอลาภกับแม่ฮันนี่ศรีอีสานครับ
ถือน้องนาเดียถือเองวันนี้เก่งมาก
แม่น้อมจำได้ไหมงวดที่แล้ว161
สีแดงแดง จ้าใช่ใช่ใช่
6 กับ9 เลขตัวเดียวกันเนาะ
โอ้ตัวเดียวกัน
ครับ ทำเลยนะครับ
เอาได้นะคะหน่อยตามลูกค้าได้นะคะเอาได้นะคะ ยินดีต้อนรับนะคะเอาได้นะคะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับบรรยากาศที่ศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับ
บอกได้จ้ะ มาเรา เอาวันนี้เฮาก็มาคือเก่าเนาะน้องนาเดียงวดเมื่อกี้ก็ได้116ใช่ไหมคะน้องนาเดียหยิบได้
161
161โอ้ 161 161 161มันออก10ออก91เนาะ
ครับ ออก91ครับผม
161เท่ากับตัวเดียวกัน161วันนี้น้องนาเดียก็มีน้ำแดงน้ำเปล่าพวงมาลัย
ครับ ขอต่องวดเลยครับผมขอโชคงวดวันที่16ธันวาคมนะครับ
พวงมาลัยนี่ จากคอต่องวด
วันนี้มาขอรางวัลใหญ่กับคุณแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับผมเปิดกล้องเปิดทางด้วยแม่เด้อนะครับ
วางตรงนี้ได้ลูก วางตรงนี้ได้นะ เอาวางเลยจ้ะเดี๋ยวแม่เอาออกนะ เดี๋ยวแม่เอานี่ออกแม่ฮันนี่มันกินเสร็จแล้ว เอาได้น้ำวางเลยจ้ะลูกวางเลยจ้ะ
สาธุลูกสาธุ สาธุ
น้องนาเดียถือมาลัยนะ มาลัยนะ อันนี้ก็น้ำแดงน้ำเปล่าแม่ฮันนี่กินส้มตำเสร็จแล้วเมื่อกี้นี้พี่น้องอีลาพารวยซื้อมาให้ พร้อมกันนะ สาธุสาธุเจ้าที่เจ้าทางองค์พระแม่ธรณีสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ปู่ดำคุณยายปากแดงแม่ฮันนี่ศรีอีสานวันนี้ก็มาขอโชคขอลาภเหมือนเดิมเนาะเมื่อกี้นี่น้องนาเดียจับได้161เนาะแม่เนาะแล้วก็หยิบได้เลข2ตัวก็55 มันก็มาเข่าเป็นเลขข้างบนเนาะค่ะแม่มี1661ก็มาเป็นก็9กับ6แต่เดียวกันคันคนเขาเล่นเป็นเขาซื้อเป็นเพิ่นก็ซื้อกลับไปกลับมา 1661 1991เนาะแม่เนาะงวดนี้วันนี้ก็ขอให้โชคลาภวันนี้ก็มาขอกับน้องนาเดียเหมือนเดิมให้เพิ่นยิบโชคลาภก้อนใหญ่ๆโตๆให้ลูกค้าเด้อแม่เด้อวันที่26ธันวาคม16ธันวาคมขอให้ปังๆถ้าดวงวิญญาณแม่อย่างนี้จงรับรู้ได้ว่าเด็กผู้หญิงคนนี้เสียงร้องขับขานเสียงม่วนม่วนเสียงในหูปังปังเฮงเลยนะแม่นะปังปังนะปักมาปักตรงนี้ลูก
ครับ ครับ ครับ
น้องนาเดียไปปักธูปได้นะลูกนะไปปักนะเดี๋ยวดอกไม้ก็มาใส่ไป
สาธุสาธุ น้องนาเดียปักธูปเลยครับ
ปักได้นะคะ ได้นะคะ
สาธุสาธุ อ่า
มาเรามายืนตรงนี้ด้วยกัน
น้องนาเดีย
นี่แหละ สาธุสาธุเจ้าที่เจ้าทางองค์พระแม่ธรณีสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้เปิดทิศเปิดทางเปิดโชคเปิดลาภให้ลูกให้หลานด้วยเด้อองค์พระแม่ธรณีหยิบดินด้วยกัน
หยิบดินด้วยน้องเดียหยิบดินลูก
น้องนาเดียแตะลงเตลูกแตะลงเนี่ย
ใส่ลงพื้นดิน
16แผ่นฟ้า15แผ่นดินเปิดทิศเปิดทางเปิดโชคเปิดลาภเปิดให้เด็กน้อยคนนี้หยิบโชคลาภให้เขาได้แต่สิ่งดีๆขับขานเพลงร้องเพลงขอให้ได้แต่สิ่งดีปังๆนะเอาใส่หัวลูกเอาใส่หัวเอาใส่หัวได้ใส่หัวได้
เอาใส่หัวลูก เอาดินใส่หัว
เดินมาตรงนี้ได้นะคะ
สาธุสาธุ
สาธุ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 
น้องเดียร้องเพลงน้ำตาหล่นบนที่นอนนะลูกเด้อ
มาตรงนี้ลูก วันนี้น้องนาเดียก็จะมาร้องเพลงน้ำตาหล่นบนที่นอนเพลงของแม่ฮันนี่ศรีสารแม่เอ้ยลูกหลานคนนี้เพิ่นกะเป็นเด็กน้อยเนาะแต่พลังเสียงเพิ่นสุดยอดนะแม่นะขอได้แต่สิ่งดีมั่งมีสีสุข น้องนาเดียร้องได้นะคะ ร้องของเพลงแม่ฮันนี่ศรีสาร น้องนาเดียร้องแล้วก็ แม่น้องก็เดี๋ยวจะให้น้องนาเดียหยิบน้องนาเดียร้องได้นะคะลูกร้องเลยจ้ะ
น้ำตาหล่นบนขอบเตียง พี่เอียงไปแล้วไม่รักเหมือนเดิม แบ่งใจให้น้องเพียงไม่กี่เทอมไม่นานก็เริ่มออกลายให้เห็น หวังเพียงได้กำไรโอพอใจซ่อนเร้นเห็นผู้หญิงทดลอง น้ำตาหล่นบนที่นอนเปียกหมอนยิ่งซับยิ่งซึมเต็มห้อง เมื่อเขานอกใจมันช้ำระไทยสุดมองร้องไห้ในห้อง เป็นอาจิน เปิดเทปฟังปลอบใจหามมันไหลยิ่งรินไฟทวินเขาจัง
อ้าวประสานเสียง
น้ำตาไหล
พังเต็มถ้วยน้ำตาไหลพังเต็มถ้วยเพราะว่าสวยเขาให้หันเบื่อเกิดมาจนไม่มีวันเสือคือสันผู้ดีรักบ่พี่มองมนทนคงสมคนรักสัวเข้าให้จอยพอใจแล้วสั่งคนตัวเก่งบ่เธอยันเจ๋งใจมันมี เจอคนเห็นคนดีคงลืม ถึงจะลืมให้สงสารสักหน่อย หลวงฝากใจตามพี่ไปดังรอย ฝากความหวังรักหรือชังก็จะคอยพี่จ้าอย่าปล่อยให้น้องนอนอกตม อีก2 ลูกนาที
ถึง
ต้มนางทนเอาไว้ถึงต้มนางทนเอาไว้ รักไว้นางก็บอกว่าผู้ชายแต่เจ้าใจมันเพียงไหมรักแต่อายขอรักความจริงยิงใจเดียวบางไว้คือน้องสองใจนั้นมันคือตัวพี่นางขอร้องพี่หยุดไว้แค่เขาคนอกกลมแสนเศร้าอดทนมาด้วยสัตย์ซื่อน้ำตาไหลในวันสุมือตึงมองเมื่อที่นอนแก้มอ่อนๆอกพังรักพี่ทนมาเป็นปีพอหลงเจ้าโอ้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  รวยรวยเนาะ น้องนาเดียหยิบโชคลาภ3 ตัว
เพลงปังๆนะครับได้3 ตัวเลยครับได้เลขตัวไหนบ้างลูก
หยิบเพื่อนดูนะ
280
280นะครับน้องนาเดียจัด
อืม สวยนะ
นี้280นะ
อืม
อ้าวเลขอะไร
เลขไหล
เอากิ่ง
อันนี้77จ้า
เนี่ย
อืม ไม่ไหลละ
ตั้งเลย
280
อ่ะ
นี่นะคะ
โอเค
อะไร
ได้เลขไหนลูกน้องเดียพูดดังๆลูกได้เลขตัวไหนแน่ลูก
พูดดังๆลูกพูดดังๆ
ได้เลขตัวไหนบ้างลูก
พูดดังๆลูก
ได้เลข8 เอ๊ะ280จ้า แล้วก็77จ้า
77นะครับ นี่นะครับผมท่านผู้ชมครับเลขน้องนาเดียนะครับร้องเพลงขอโชคขอลาภกับแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับงวดที่แล้วนะครับผมน้องนาเดียจับปิงปองได้161นะครับ งวดนี้มา280นะครับผมแล้วก็77รอบที่แล้วก็161กับ55เนาะนะครับรอบนี้77นะครับผม
จ้ะ จ้ะ ยังไม่ให้เบิ้ลเหมือนเดิมเนาะ
ให้เบิ้ลเหมือนเดิมนะครับผมแม่ฮันนี่ศรีอีสานให้เลขเบิ้ลเหมือนเดิมนะครับ
จ้ะ จ้ะ วันนี้เราฝากทุกคน
ครับ
FC เพื่อนเนาะลูกเนาะ
ครับ
จ้ะวันนี้ปีใหม่จะปีใหม่แล้วเนาะวันที่16ธันวาคมก็เท่ากับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ครับ
ถ้าดวงวิญญาณแม่ตรงนี้ขอรับรู้ตรงว่าเด็กคนนี้มาหยิบโชคลาภให้เพื่อนนะขอได้แต่สิ่งดีๆมั่งมีสีสุขร่ำรวยร่ำรวยให้มีคนติดตามเยอะๆนะ อะไรนะชื่อพ่อชื่ออะไรคะลูกบอกคนนี้ FC เพื่อน
บ่าวสัก
พ่อบ่าวศักดิ์จ้า
จ้าจ้าพ่อบ่าวศักดิ์ธนโรจน์นะขอให้ติดตามมีลูกค้าขอให้ปังๆเฮงรวยนะคะกดไลค์กดแชร์ติดตามเพื่อนหน่อยนะคะขอให้ได้แต่สิ่งดีๆมั่งมีสีสุขร่ำรวยร่ำรวยจ้ะ
ครับ
จ้ะรวยๆเฮงๆจ้ะ
สาธุครับผมขอบคุณแม่น้อมครับขอบคุณครับผม
จ้าขอบคุณค่ะ นะคะ
นะครับผมท่านผู้ชมนะครับผม มีเลขธูปไหมแม่ มีเลขธูปไว้ไหม โอ้
ลืมเอาใส่
เดี๋ยวน้องนาเดียจับเลขธูปเลยลูก
หยิบเลยค่ะหยิบ
อธิษฐานก่อนลูกอธิษฐานก่อน
อธิษฐานหยิบได้นะคะ
อธิษฐานก่อนนะครับสาธุเราจะขอให้เป็นเลข6ตัวเลยครับขอรางวัลใหญ่เลยนะครับ
น้องนาเดียมาจุดนะ
สาธุ
มาเดี๋ยวแม่น้องจุดให้แต่น้องนาเดียอธิษฐานขอ มาเลยเดี๋ยวแม่น้องจุดให้นะ โอเค
โอเคได้ดอกนี้นะครับ
แป๊บนึงนะคะ
ท่านผู้ชมครับผมนี่คือตัวเลขของน้องนาเดียนะครับจับปิงปองได้280แล้วก็77นะครับท่านผู้ชมครับเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งหวยรัฐบาลไทยนะครับงวดประจำวันที่ 16 ธันวาคมนะครับเราจะจุดธูปอีกหนึ่งดอกนะครับผมของน้องนาเดียนะครับ จะเป็นตัวเลขทั้งหมด6ตัวนะครับผมเพิ่มอีกนะครับ280ได้แล้วนะครับผม ลองเรียงเบอร์ดูนะครับท่านผู้ชมครับเผื่อได้รางวัลใหญ่ ไม่แน่นะครับท่านผู้ชมครับ แม่ฮันนี่ศรีอีสานชอบ ฟังเสียงเพลงนะครับผม วันนี้น้องนาเดียได้มาร้องเพลงนะครับถวายเสียง นะครับผมให้คุณแม่แล้วนะครับผม
สาวหมอลำเหมือนคนมีกรรมตามมา มีเพื่อนก็คือน้ำตา หน้าที่แม่ยาก็บ่เห็นใจ เป็นศิลปินฝากชีวิตไว้กับไม่ ดิ้นรนลำบากจากไร นั่งไปนอนไปกับรถหมอลำสามตัวตรงๆนะธูปตัวนี้สามตัวตรงๆนะลูกเนาะ
ครับผม สาธุสาธุครับทางเดียวก็ปักหลุด
น้องนาเดียมาปักตรงนี้ได้ลูก นะ
ปักเลย
แป๊บนึงแป๊บนึงปักใส่ตรงนั้นก็ได้นะเพราะว่าเขาเอาผลไม้มาไหว้ได้
อ่า
ปักใส่ส้มนะลูกปักเลย
เอาใส่ส้มเลย
ปักเลย นี่แม่นี่กินส้มวันนี้ ส้มแล้วก็กล้วยมีสับปะรดด้วยเดี๋ยวมันตรวจโชคตรวจลาภ
วันนี้น้องนาเดียกับแม่น้อมใส่เสื้อสีแดงด้วยกันเลยนะครับ
จ้าแดงเหมือนกันเนาะ
สีแดงด้วยกันเลยชอบสีแดงเนาะ
รวมพลังเสียงจ้า
ครับผม
ตอนนี้ท้ายนี้เราก็ยังมีเลขทูปนะลูกเนาะ
ครับ
ฝาก FC ทุกคนขอให้รวยๆปังๆนะคะขอให้เข้านะคะ
ครับ
เลขตัวนี้ขอให้ปังๆรวยๆเด้
ครับ
อจ้าขอบคุณจ้า
สาธุสาธุครับ อ่ะเรามารอลุ้นเลขธูปนะครับผมของน้องนาเดียนะครับ ครับท่านผู้ชมครับเลขธูปน้องนาเดียมาแล้วนะครับ เอ๊ะตัวเลขจะเป็นเลขอะไรเนาะนะครับ ลุ้นๆนะครับ บรรยากาศนะครับผมที่ศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับช่วงนี้นะครับผมก็
จ้าไม่พออีกเหลือรางวัลที่หนึ่งอยู่ในกระเป๋าแล้ว
คึกคักเหมือนเดิม นะครับ ก็มีผู้คนมากราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาภนะครับผมกับแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับ
จะเอาอะไรหนูจะเอาตัวไหนหนูจะเอาตัวไหน
นี่ละคือรักไปแล้ว
หนูจะเอาตัวไหน
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ เด็กดังเอียงนอครับงวดนี้
เลขดังกับ17คือเพิ่นมาเท่าไหร่
เจ็ดบ่ครับ
7มาแรงนี่เพิ่นมา
ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเจ็ดแม่นบ่
เจ็ดตัวเดียวบ่
ครับ
หลายตัว
ค่ะมากับ70 71 78
เพราะว่า อ๋อ
เอาออกไปมาหันเก้าเจ็ดเนาะ
ครับ
ถ้าในอีกลักษณะหนึ่งค่ะถ้ามาสิมาได้ก็98
98อ๋อรองเท้าครับรองเท้ารองเท้า
อุ้ยร่วมค่ะ
ครับผม
ประมาณนี้ล่ะค่ะมาซ้ำนี่ล่ะ
นะครับผม มักซ้ำนี่เนาะ
ถือสู้งวดได้ล่ะค่ะ
โอ้ย ครับผมเพื่อเป็นแนวทางนะครับผมเพื่อเป็นแนวทาง
บ่เคยถือได้นี่กำลังมาถึงงวดนี้30 บาท
อ๋อ อ๋อพี่ตีงว่านี่บ่ครับ
ขอ เพิ่นนะ
ขอได้ไหมฮันนี่สีสานนี่บ่ครับ
จ้ามาขอเพิ่น91
โอ้
เออ91ตอนนี้ก็เลยบอกเพิ่นว่าให้ลูกหลานถือเด้องวดนี้มาขอเขามื้อแรกนี่ล่ะ
โอ้สาธุ ครับ
คือเทื่อนี่บ่เคยมาดอกกำลังมาเป็นครั้งแรกงวดที่ผ่านมา
อ๋อครับผม
มาขอแล้วก็ได้เลยอู้ศักดิ์สิทธิ์จริงๆ
ศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะครับ
เออแบบว่าซื้อทุกงวดไม่เคยถูกนะ
ไม่ค่อยถือครับ
กำลังมาถูก91ล่าง
อ๋อ งวดนี้ได้อีหยังครับนี่ครับงวดนี้
ถูกเลย นี่งวดนี้ได้นี่เด้อจ้าเดี๋ยวจะบอก แต่ว่ามันหาบ่พอดอก
ครับผม อ๋อ
เนี่ยจับได้ปิงปองได้ตัวนี้
3386โอ
จ้า เก้าตัวเดียว
จ้า6ตัวเดียวกันก็เลยได้ 2 ใบก็เอาแค่นี้ละค่ะ
หกกับเก้าตัวเดียวกันเนาะครับเนาะ อ๋อครับผม
มันมาเด้อพี่น้อง
ครับเฮงๆปังๆนำกันเด้อครับจากคุณพี่ครับผม
เฮงๆปังๆเด้อพี่น้องเออนำกันเด้อจ้า
ครับ
เฮ็ดบุญเฮ็ดหยังนำกันถ้าได้ก็
พี่อยู่ไสครับอยู่ศรีเกษเฮานี่บ่ครับ
สีเกตกันทะลัก <laughs> แถวกันทะลักนี่ล่ะ
กันทะลักอ๋อมาไกลเติบเนาะ
ไกลก็มากไกลเลย
ครับผมครับ
ค่ะ
ฝากช่องน้ำเด้อครับช่องบ่อสักคักเอาโลดนะครับช่อง
จ้า
YouTube นะครับไปเบิ่งเจ้าของเด้อในช่องเด้อ <laughs> นะครับขอให้เฮงๆปังๆนะครับงวดที่แล้วก็ได้91นะครับผม
งวดนี้อาจจะได้อีก
งวดนี้อาจจะเป็นรางวัลใหญ่ก็ได้
ใช่เพราะว่าเขาจะส่งมาให้ในโทรศัพท์โดยตรงเลยนะ
ครับผมครับ อ๋อ
อาจารย์
ครับ
ตัวเองเขาก็บอกว่าให้ซื้อก่อนแต่นี่ก็ขอแม่นี่ก็บอกขอพรแกก็เลยขอให้ลูกหลานได้เด้อแม่ฮันนี่ซื้อ2
อืม อืม ครับผม
ใบ ขอให้ได้
ครับ ปังๆเด้อ
เฮงๆปังๆ
ครับสาธุสาธุนะครับ
3
<laughs> สามารถแล้วบ่ลูกเดี๋ยวไปลุ้นเลขธูปน้องนาเดียนะครับ เลขธูปน้องนาเดียมาแล้ว เลข3มาแล้วบ่ลูก โอ้เลขสวยมากเลยนะครับผม3มาแล้วนะครับ3มาแล้วนะครับ เดี๋ยวรออีกนะครับผมท่านผู้ชมครับ ตีของมาลูก สาธุสาธุ อธิษฐานนะครับ อธิษฐานขอรางวัลใหญ่นะแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะลูกเด้อให้ FC ผู้ติดตามช่องพ่อช่องบ่อสักคักอรดนะ ขอให้มีโชคมีลาภเด้อเฮงๆปังๆเด้อ งวดนี้นะครับผมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ น้องนาเดียขอกับน้อง แห้งลูก อีก สาธุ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 ครับ รอบนี้ขอรางวัลใหญ่เนาะน้องนาเดียเนาะ น้องเดียร้องเพลงน้องเดียร้องเพลงให้แม่ฮันนี่ศรีอีสานแล้วน้องเดียมีความรู้สึกจังไดลูก
ดีใจจ้า
ดีใจ
จ้า
ดีใจที่ได้ร้องเพลงให้แม่ฟังนะลูกเนาะ
จ้า
เพลงอิหยังก็เมื่อกี้ลูก
เพลงน้ำตาหล่นบนที่นอนจ้า
น้ำตาหล่นบนที่นอน
จ้า
ไปเบิ่งเลขธูปน้องนาเดียปะ ดูเลขธูป เลขอะไรเนาะ 33 หรือ 38 มาแล้วนะครับ เดี๋ยวรอลุ้นนะครับ อีกแป๊บหนึ่งนะครับผมท่านผู้ชมครับ ใครที่เข้ามารับชมนะครับผมก็สาธุสาธุนะครับ ขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภเด้อนะครับผมงวดนี้นะครับ ขอให้เฮงๆปังๆกับน้องนาเดียกับแม่นอมนะครับผม สถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับผมท่านผู้ชมครับ หลายคนเพิ่นก็มีโชคมีลาภนะครับท่านผู้ชมครับ เพิ่นมาขอโชคเพิ่นก็ได้โชคครับ เพิ่นมาขอหน้าที่การงานนะครับ ก็ได้หน้าที่การงานนะครับผม แม่ฮันนี่ศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้นะครับน้องนาเดียก็มาขอโชคขอลาภเพื่อไปฝาก FC นะครับ เป็นตัวแทนนะครับผม ช่องบ่าวศักดิ์คักเอาโลด Channel นะครับผม
แม่ฮันนี่ศักดิ์สิทธิ์เพราะว่ามาที่ใดก็ได้โชคเลยจ้า
มาที่ใดได้โชคเลยบ่ลูก
จ้า
นะครับ รอบที่แล้วนะครับผมน้องนาเดียได้ 161 นะครับ 161 นะครับผม แต่ก็มี FC ที่ถูกรางวัลด้วยนะครับผม เขาบอกว่า 6 กับ 9 เป็นตัวเดียวกันนะครับ 19 นะครับ 91 นะครับท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็เลขท้าย 2 ตัวนะครับ ได้ 77 นะครับผม รอบที่แล้วน้องนาเดียมาจับได้ 55 นะครับ รอบนี้ได้ 77 ก็ยังเป็นเลขเบิ้ลเหมือนเดิมนะครับผม ก็ยังเป็น 7 มาแรงเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมนะครับ เลขตองตลอดเลยนะครับ 77 นะครับ 280 สาธุ สาธุเด้อแม่เด้อนะครับ เลขคุณพี่ก็งามเนาะครับเนาะ ทะเบียนรถเนาะ 88 เนี่ย โอ้ เลขสวย เลขสวยครับ ลุ้นรางวัลด้วยกันนะครับผม ตอนนี้นะครับผมผู้คนก็ขอโชคขอลาภแล้วนะครับผม ก็มาลุ้นเสี่ยงลอตเตอรี่นะครับผม สนับสนุนหวยรัฐบาลไทยนะครับผม ลอตเตอรี่นะครับผม รัฐบาลไทยนะครับ เลขน้องนาเดียใกล้จะมาแล้วนะครับผมอีก หนึ่งตัวนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เฮงๆปังๆกับทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้นะครับ เอาเลขน้องนาเดียเป็นเลขอะไรเนาะนะครับ385หรือเปล่านะครับหรือว่า335นะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นเลข5นะครับท่านผู้ชมครับว้าแตกผ่ากลางเลยครับผมท่านผู้ชม นะครับธูปแตกผ่ากลางเลยนะครับ น้องนาเดีย นาเดีย
335เหรอ
น้องเดียไปนั่งอยู่ตรงนี้ลูกแต่สี่เลขก่อนนะว่าเป็นเลขอะไรแล้ว เดี๋ยวขอทักหน้าไปก่อน นะครับผมเดี๋ยวรอสักครู่นะครับตอนนี้ตัวเลข ออกมาแล้วนะครับผมของน้องนาเดียนะครับ น่าจะเป็น
3เหรอ
น้องเดียไปนั่งก่อนนั่งตรงนี้ลูกนั่งตรงนี้
3 3
เลขอะไรเนาะ
3 3 5จ้า
335หรือว่า385
มันมี
เลข8ได้ลูก
มันแตก
เลข
มันก็เลยเป็นเลข 3
ถูกแตก พากลางเลขหาเลยนะครับผมท่านผู้ชมนะครับผม แม่ฮันนี่สีสันให้แล้วนะครับ335นะครับ หรือว่า385นะครับท่านผู้ชม นะครับท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวใดกับคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับผม น้องนาเดียพูดดังๆลูกได้ตัวไหนลูก
335จ้าหรือว่า385จ้า
อ๋อครับผม335หรือว่า385นะครับท่านผู้ชมครับ ขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภกับน้องนาเดียงวดนี้นะครับผม น้องนาเดียร้องเพลงนี่นั่งร้องเพลงยังก็รู้เมื่อกี้
ร้องเพลงน้ำตาล้นบนที่นอนจ้า
น้ำตาล้นมือที่นอนเอาอีกท่อนหนึ่งก่อนจะจบคลิปอีกท่อนหนึ่งแล้ว
น้ำตาหล่นบนขอบเตียงพี่เอียงไปแล้วไม่รักเหมือนเดิม แบ่งใจให้น้องเพียงไม่กี่เทอมไม่นานก็เริ่มออกลายให้เห็น หวังเพียงได้กำไรโอพอใจซ่อนเร้น
ขึ้นไปขึ้นไปด้วยกัน
เห็นผู้หญิงทดลอง
นั่งลง
จ้า
ครับผมครับอ่ะขอให้เฮงปังๆกับน้องนาเดียนะครับ
เด็กสองคนงวดนี้ได้โชคลาภก้อนใหญ่ๆนะ
385 หรือว่า 335นะครับผมท่านผู้ชม
แล้วไงเด็กสองคนนั่งด้วยกันสามอีก
นะครับขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภนะครับผมงวดนี้นะครับผมขอให้ทุกท่านมีโชคเฮงปังๆกับทุกท่านครับผม ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้กำลังแรงใจน้องนาเดียแล้วก็บ่าวศักดิ์คักเอาโลดด้วยกันแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ